ทักทายพี่น้องสุขุสุคนคือเก่าครับ ลุงศักดิ์พาเที่ยวนะครับ ยังอยู่ในบรรยากาศ การเดินทางอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างใกล้สิ ฮอดแยกบ้านวัดนะครับ แยกบ้านวัดถนนมิตรภาพนะครับ เพื่อสิมุ่งหน้าไปทาง โคราชนะครับนครราชสีมานะครับ เป็นช่วงบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ใกล้สิมืดสนิทแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับ ของต่างจังหวัด รถกับว่าหลายนะครับ บ่แออัดนะครับ เอาช่วงใกล้สิฮอดแยกบ้านวัดนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทาง นครราชสีมานะครับ เลี้ยวขวาเข้าขอนแก่นอุดรนะครับ นี่แหละครับถึงถนนมิตรภาพแล้วนะครับ เป็นถนนหลัก รถกระสิเริ่มไหลนะครับ เลี้ยวซ้ายไป โคราชนะครับ นี่ครับเป็นถนนมิตรภาพนะครับ ฮอดแยกถนนมิตรภาพแยกบ้านวัดนะครับมองนี้เพิ่นว่า เอิ้นว่าแยกบ้านวัด เลี้ยวมาถนนมิตรภาพแล้วนะครับ เป็นถนนหลัก เพื่อสิเข้า โคราชมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครนะครับ รถก็เริ่ม มาทั่วสารทิศแล้วครับเพราะว่าเป็นถนนหลัก ไปช่วง มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับลุงศักดิ์เที่ยวอีก บรรยากาศหนึ่ง มาฝากพี่น้องอีกนะครับ ไปฮอด เอ็ม หก ก็น่าสิมืดนะครับ นี่คือบรรยากาศถนนมิตรภาพนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ สวัสดีครับ